สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 16 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ผมให้ 1 นะ ผมเน้นปกติกับ V นะ ก็เข้าเป็นรอบ VIP เข้าเป็นตัวเน้นด้วยนะ 16 นะ ออกมา 16 นะครับนอย V นอยสุดท้าย ถึงจะเข้าเป็นนอยสุดท้าย แต่ผมก็ยังเน้นให้ถูกรอบนะ ใช่ไหมนะ เน้นปกติกับ V นะเมื่อวานเนี่ยก็เน้นให้ถูกรอบอยู่นะ 16 เข้าเป็นตัวเน้น 1 ก็มาอยู่เนาะได้อยู่นะ ก็มาตามกันต่อครับผม เหมือนจะไหล 1 อยู่ด้วยนะช่วงเนี้ยเหมือนจะไหลเลข1อยู่ด้วยเนาะ เอา1อีกแล้วกันนะ 1อีกแล้วกันก็จะมี15 16 17 18 13 14กันนะครับ 19 แล้วก็ 12 1มาอีกแน่นอนทุกคน ถ้าจะไหลนะ ถ้าเลขจะไหลนะก็คิดว่าน่าจะมาอีกนะ 1เนี่ยตัวเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 15 16 17 แล้วก็ 18 นะ รอบที่เน้นวันนี้ก็ขอให้เน้นถูกรอบแล้วกันนะ ก็จะเป็นพิเศษแล้วกัน พิเศษกับปกติเนาะ2ฮานอยนี่แหละขอให้มี1มาแล้วกัน VIP ผมว่าไม่น่าจะมานะทุกคนให้เล่นให้2นอยก็ได้วันนี้ก็จะเป็นพิเศษ พิเศษกับปกตินะครับ นี่แหละ2ฮานอยนี่แหละนะขอให้มีหนึ่งมาแล้วกันเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ